สวัสดีครับพี่น้อง ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เป็นวันศุกร์ที่สุขสดใสจริงๆ หากพี่น้องบางพื้นที่ทั้งเหนือและอีสานนะครับ แหงนมองท้องนภาเหตุเช่นนี้ก็ภาษานักอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าเป็นแอนตี้ไซโคนิกนะ ก็คือปรากฏการณ์ลมระดับ ห้าร้อย เฮตเนี่ยสูงประมาณ ห้า กิโลนะครับ พัดตามเข็มนาฬิกา ผลมันก็คือก็บริเวณนั้นอากาศก็จะจมตัว แล้วก็ฟ้าจะใสไร้เมฆ เนื่องจากว่าความชื้นน้อย ฝนฟ้าจะก่อตัวได้ยาก เพราะถูกลมด้านบนเนี่ยกดทับเอาไว้ นี่มันก็เหมือนฟ้าหน้าหนาวดีๆนี่เองนะครับพี่น้อง ก็อีก สองสาม วันนะครับพี่น้องท่านใดที่ชอบความชุ่มฉ่ำของฝนก็ให้จับตาหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาไปแล้วจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก็ตรงทะเลจีนใต้ฮะปลายแหลมยวนที่ผมทำคลิปที่แล้วไปครับ ไม่ทราบว่าจะพัฒนาตัวได้แรงขนาดไหน เขาว่ามันจะเคลื่อนเคลื่อน เขาว่ามันจะเข้าร่องมรสุมแล้วก็จะเคลื่อนเข้าประเทศไทยนะ อันนี้ก็จะทำให้ฝนหนักอีกครั้งหนึ่งในช่วงสิ้นเดือนนะ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน แต่วันนี้ครับ วันนี้ผมก็ทำคลิปไม่มีเรื่องดินฟ้าอากาศหรือภัยพิบัติใดๆทั้งสิ้นหรอกครับพี่น้องแต่จะเล่าบทความของนักทำนายท่านหนึ่งฮะที่ชื่อคนเดิมนะครับ ชื่ออาจารย์เดชามาเล่าให้ฟัง ซึ่งผมดูแล้วก็เป็นบทความที่น่าสนใจมากครับ ว่าประชาชนคนไทยเราเนี่ยเคยคิดถึงจุดนี้กันบ้างหรือไม่ พี่น้องท่านใดไม่สนใจหรือไม่ค่อยชอบก็ผ่านไปได้เลยนะครับสำหรับบทความ บทความเขียนไว้โดยเริ่มจากคำพูดคำพูดหนึ่งที่บอกว่าถ้าไม่มีจีนค้ำคอคนไทยอยู่เราคงต้องสิ้นชาติในอีกไม่นาน เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งที่คิดใช้อเมริกามาล้มล้างสถาบันของพระมหากษัตริย์ไทย คำพูดแบบนี้คงชี้ให้เห็นชัดเจนนะครับว่าคนพวกนี้มีแนวคิดพร้อมยอมตกเป็นเมืองขึ้นหรือเป็นขี้ข้าจีนหรือยอมยกแม้กระทั่งประเทศไทยให้เป็นหนึ่งในมณฑลของจีน สถาบันกำลังมีปัญหาถูกโจมตีอย่างหนักสาเหตุเพราะอะไรเพราะมีคนอยู่สองกลุ่มที่ต้องการใช้ข้ออ้างนำสถาบันมาเป็นเหตุผลเพื่อการคงอยู่ในอำนาจของตนเองฮะผู้เขียนบอกว่าหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มอำนาจเก่าที่ขึ้นมามีอำนาจด้วยการใช้สถาบันเป็นข้ออ้างของฝ่ายตนเพื่อดึงมวลชนให้หลงเชื่อว่าตนคือผู้ที่คอยปกป้องสถาบันแต่เบื้องหลังคือการแอบใช้สถาบันเพื่อการคอร์รัปชันและคงอำนาจแบบเผด็จการโดยไม่ผิดกฎหมาย กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มอดีตนักการเมืองเก่าและใหม่ที่เสียผลประโยชน์ทางอำนาจที่กล่าวหาว่าสถาบันเนี่ยไม่ดูแลประชาชนและก้าวล่วงว่าสถาบันคือตัวปัญหาในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยด้วยการกล่าวหาว่าสถาบันอยู่เบื้องหลังของการทำรัฐประหาร แต่เบื้องหลังคือกลุ่มก้อนเดียวกันครับที่เสพสุขกับการฉ้อโกงทรัพยากรของแผ่นดินที่ยึดมาไว้ในครอบครองของตระกูลตนเองร่วมกับคนกลุ่มที่หนึ่งข้างต้น หากแต่ยังคงแสวงหาอำนาจให้กับฝ่ายตนเองโดยใช้ความเกลียดชังสถาบันเพื่อให้ตนกลับคืนมามีอำนาจใหม่อีกครั้งหนึ่ง หากมองย้อนไปทั้งเกมหน้ากระดาน นี้ทั้งหมดความเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดล้วนมีโรดแมปของกลุ่มนักธุรกิจเจ้าสัวจีนจะอยู่เบื้องหลังที่สร้างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในแผ่นดินสยาม ก็แผ่นดินไทยนะครับพี่น้อง ทั้งหมดที่ทะเลาะกันเนี่ยล้วนมาจากกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มเดียวกันทั้งสิ้นยิ่งทะเลาะกันมากเท่าไหร่ภาคประชาชนก็ยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆคนที่ได้ผลประโยชน์สูงสุดก็คือกลุ่มทุนธุรกิจเจ้าสัวจีนที่กำลังเป็นไวรัสกระจายอยู่ทั่วโลกในตอนนี้ที่สามารถเข้ามาขับเคลื่อนการเมืองไทยเพื่อผลประโยชน์ของประเทศจีนทั้งหมด แถมให้อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเศษขยะทางความคิดที่กระจายอยู่ในอาชีพคอลัมนิสต์ที่เขียนงานฝักใฝ่เชียร์ข้างกลุ่มที่ตนชอบแบบสุดโต่ง รวมไปถึงช่องทีวีผู้สื่อข่าวแบบไร้จรรยาบรรณพวกเหล่านี้ด้วยโดยไม่สามารถนำเนื้อหาข้อมูลความจริงมาให้ประชาชนได้รับรู้ในปัจจุบันได้เลย ที่ผ่านมา หากชำเลืองตามองดูเกมอำมหิตนี้ก็ล้วนเป็นการต่อสู้กันเองทั้งสิ้นของกลุ่มผลประโยชน์ของกลุ่มทุนธุรกิจเจ้าสัวจีนที่หนีออกต่างประเทศ และที่ยังคงมีอำนาจอยู่ในประเทศไทยในตอนนี้ไทยได้เปรียบดุลการค้าจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปมากกว่าถึงปีละหกแสนล้านบาทที่เป็นเงิน ที่ถูกนำมาหล่อเลี้ยงข้าราชการและใช้บริหารราชการแผ่นดินประเทศสยามจากภาคการเกษตรและการส่งออก แต่ย้อนในทางกลับกันประเทศไทยกลับขาดดุลการค้าภาคการเกษตรให้จีนมากถึงปีละสี่แสนล้านบาทแบบมีนัยยะมาตลอดกว่าสิบปีที่ผ่านมา อันนั้นอันนี้พี่น้องรับทราบกันหรือไม่ คำถามคือการพยายามล้มล้างสถาบันและต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคนกลุ่มที่เสียผลประโยชน์และทะเลาะกันเองมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศสหรัฐอเมริกาและกับจีนด้วยเล่าแทนที่มันจะควรจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนสองกลุ่มที่ข้างต้นที่บอกมานี้ที่มุ่งหาแต่ผลประโยชน์ของตนเองและต้องการรักษาอำนาจของพวกตนเอาไว้ และเป็นการบ่อนทำลายประเทศในแผ่นดิน เนี่ยอาจารย์บอกเลยฮะบอกว่าประชาชนเนี่ยควรไปโฟกัสในตรงนี้มันถึงจะถูกผมไม่ได้พูดเองนะครับพี่น้อง ในอดีตการลี้ภัยต่างๆจากคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยและนักการเมืองที่ปกป้องสถาบันหรือคิดคดต่อสถาบันเนี่ยที่ผ่านมาพระบรมวงศาทุกพระองค์และนักการเมืองต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เสด็จและเดินทางออกไปอาศัยอยู่ในประเทศยุโรปสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและประเทศที่เป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย และไม่มีพระบรมพระองค์ไหนที่เป็นหน่อเนื้อพระมหากษัตริย์ที่ทรงเสด็จไปลี้ภัยในประเทศจีนเลยสักพระองค์เดียวคำถามคือประเทศจีนมันไปค้ำคอช่วยเหลือประเทศไทยหรือสยามประเทศของเราและสถาบันของพวกเราตรงไหนกัน หากแต่เป็นเพียงประเทศต่างๆที่พูดมานี้เขามีกฎหมายคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของคนทั่วโลกแม้แต่คนจีนจำนวนมากที่มีปัญหาทางการเมืองก็ยังคงหลบลี้ไปอยู่สหรัฐอเมริกาอังกฤษและในประเทศในยุโรปถ้าคิดว่าจะเชียร์หรืออวยประเทศจีนเนี่ยเพื่อดึงมวลชนชาวไทยให้ร่วมกันต่อต้านอเมริกาและกลับเป็นศัตรูกับอเมริกาเพื่อประโยชน์ของประเทศจีนโดยใช้ความขัดแย้งของสถาบันสยามประเทศกับกลุ่มประชาชนที่กำลังมีปัญหาทางการเมืองอยู่ในขณะนี้มาเป็นการฉวยโอกาสว่าจีนคือคนที่ช่วยค้ำคอประเทศไทยให้รอดมาตลอดอ่ะขอตอบเลยว่าคุณไม่มีทางทำสำเร็จหรอกไม่เฉพาะพวกที่อวยจีนเท่านั้นนะครับแม้แต่กลุ่มสัมภเวสีที่คิดลบล้าง สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้กลุ่มเจ้าสัวจีน หน้าเดิมกลับมามีอำนาจด้วยจีนไม่ใช่พ่อของแผ่นดินไทยและประเทศไทยไม่ใช่มณฑลหนึ่งของจีนนะครับ ผู้เขียนบอกว่าจะเชียร์จีนควรหัดไปดูพฤติกรรมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปัจจุบันนี้ให้ดีเสียก่อนการกดขี่ข่มเหงคนในชาติตนเองเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆที่ผู้นำขาดคุณธรรมอย่างรุนแรงและการบริหารประเทศที่เป็นภัยร้ายต่อประชาคมโลกอย่างเปิดเผย และหนึ่งในนั้นที่สีจิ้นผิงต้องการก็คือประเทศไทยที่เป็นประเทศที่มีชัยภูมิดีที่สุดในโลกมีทางเดินเรือออกได้ถึงสองฝั่งทะเล และเป็นจุดเชื่อมทางรถไฟของประเทศอาเซียน ในกลุ่มเอเชียอาคเนย์ทั้งหมดถ้าจีนได้สยามประเทศมาเป็นของจีนจีนก็จะมีอำนาจสูงสุดในอาเซียนและจะเป็น จะสูบเอาทรัพยากรไปจนหมดเกลี้ยง โชคดีนะครับโชคดีของสยามประเทศที่กำลังจะเสียเหลี่ยมให้จีนเหมือนลาวและเขมรที่ต้องติดหนี้เศษกระดาษเงินหยวนแถมเข้ามาฮุบกิจการแถมเอากระดาษมาแลก แผ่นดินได้อีกซึ่งเป็นกลุ่มประเทศในเอเชียอาคเนย์เหมือนกันกับไทยสหรัฐก็เข้ามาในเวลาที่พอดี ประเทศไทยจึงรอดฮะเพราะที่นั่งในสภาคนที่คุมเศรษฐกิจและเอียงข้างไปทางจีนจนน่าเกลียดมาเท่าทุกวันนี้ก็มีแต่พวกเชื้อจีนขายชาติกันทั้งนั้น จริงๆแล้วบทความใช้คำรุนแรงมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมพูดเองนะครับไอ้ตรงจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วบทความใช้ความรุนแรงมากกว่านี้พี่น้องแต่ผมมาเล่าให้พี่น้องฟังซอฟต์ๆลงเพื่อความสบายใจและเข้าใจกันด้วยได้ฟังกันไป ผู้เขียนบทความบอกว่าเขาจะไม่อวยจีนทั้งนั้นสหรัฐอเมริกาด้วย ทั้งนั้นแหละอย่าเข้าใจผิดในใจของเขานั้นมีแต่ชาติแผ่นดินศาสนาแห่งสันติสุขและสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นอพี่น้องคิดไงครับกับบทความนี้ เคยหันมามอง รอบๆตัวเราบ้างไหมครับว่าตอนนี้ประเทศเราเป็นอย่างไร ที่ที่ผมเอามาอ่า ให้พี่น้อง ฟังก็เพื่อความเข้าใจและเพื่อมุมมองความคิดต่างๆก็ไม่ได้ว่าจะเป็นการชี้นำหรือ เป็นแนวทางให้กับของใครนะครับก็เอามาให้ฟังว่าจริงๆแล้วบทความที่เขียนมามันเป็นสภาพความจริงที่เป็นอยู่ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยหรือประเทศไทยที่ผ่านมาหรือไม่สวัสดีครับพี่น้อง